สวัสดีค่ะ วันนี้มาบ้านลุงค่ะ กินขนมจีนแล้ว วันนี้กินขนมจีนฮ้อนท้องกัน มีงานบุญ งานบุญ กำลังเฮงกำลังแซ่บ
เอาทางนี้ยังแจ้ง
เด้อ เด้อ กินขนมจีนกัน น้ำแห้ง สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
ค่ะ ลงมาดี
มายาม
ยามลุง
ยามตาคม นี่คือเจ้านายของตาคม แล้วมาฝั่งนี้ก็กำลังถ่ายทำยายทองเหรียญสิ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ยายทองเหรียญคนสวย
ครับ ยายทองเหรียญเป็น
นางทองเหรียญโพน้อย
เออ
พายายมณีวันครับ มาชวนสายัณห์ไปกินข้าวปุ้นบ้าน
โอ้ย ไปกินซอยจุ
กินซอยจุ
ไม่ใช่
ไอ้ยันแล้วว่าเรามักซอยจุ มักเนื้อ มีเนื้อบ่ สิไป
มี มี
ที่พี่น้องเห็นอยู่ขณะนี้ก็คือน้องเฮงๆ ครับลูก สวัสดีครับลูก สวัสดีครับ สวัสดีครับ กินข้าวปุ้นเอาบุญผะเหวด เนี่ยเนาะ กินข้าวปุ้นเอาบุญผะเหวดเนาะ เห็นไหม อันนี้ฝนนะครับ จำบ่ได้ดอก
เน็ตไอดอลที่
อันนี้อะไรเนี่ย
กำลังดังมาแฮง <laughs> อีหลี ยายทองเหรียญ
ยายทองเหรียญ
เน็ตไอดอล
เน็ตไอดอล เน็ตไอดอล
ว้าว นี่เราแต่งตัวยังงามเนี่ย แก้มแดง
มื้อนี้สวยเนาะ มื้อนี้เนาะ
ส่วนนี้กับเน็ตไอดอลกันมาไหม
โอ้
กินน้ำกิน
เออ น้ำกิน น้ำกิน
ส่วนไปทางมอไซค์เนี่ย ผู้ใดเน็ตไอดอลบ่ทางมอไซค์นั่น
น้ำกินมาให้แล้วไง
แม่บ้าน
ได้เนี่ยคือพวกอ่ะ
เออ ผู้งามกับยามันสอน
คือยายก็งามเด้มื้อนี้
ขน่อยเศร้าอันนั้นละตัว
ฮะ
เศร้ากินเหล้ากับเขา
เศร้ากินเหล้าแล้วติ
จ้า
โอ้ย ดีแล้วยายเอ้ย บาดนี้
กินเบียร์แทนบ่บัดนี้
มีแต่เบียร์เอามาอยู่ เอาบ่
ไม่กินจักอย่าง
บ่
โอ้ ดีใจ ดีใจนำ ดีใจนำ
นี่ยังเนี่ย
น้ำอัญชัน น้ำสมุนไพร
มื้อวานนี่น้องดาวขวมไปประเทศลาวได้เหล้าต้มมาอย่างดีเด้
กินว่าดี
เรายังเขาก็กิน
โอ้ เหล้าหยังก็บ่กินว่าซั่นบาดนี้ ดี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 
อร่อยไหมลูก อร่อยไหมน้องเฮง คิดถึงตาไหม คิดถึงทำไมไม่มาหา ฮะ
คือพาธุรกิจละตัว
ธุรกิจละตัว
ไปโรงเรียน
อันนี้ป้าป๋ารวยแล้ว เห็นแต่งวดก่อนคือสาวสวยจาก สปป.ลาวนะครับ จำบ่ได้ อะไรนะลูก ฮะ
มูล สปป.ลาว
สปป.ลาวไว้เกิน กินจังซี่ไปก่อนแล้วจังพันเฮ็ดลาบกินเด้อ
กำลังแซ่บ
เออ นั่นแหละ เออ
เดี๋ยวจะมาเฮ็ดผมนั่นดอก
นี่
ครับพี่น้องเก็บเบื้องหลัง ให้พี่น้องเบิ่งครับนี่คือน้องเฮงๆครับ น้องเฮงๆนะครับ อยู่ในคลิปของช่องอาจารย์คมเคียวน้องเฮงนี่จะมีนักนะครับ
อันนี้ คุณป้าวันนี้ก็สวยมากเลย
จะมีนักจะมีหลายนะครับแต่ว่าโดนตัดออกครับเพราะว่าเพิ่นล้ำใส่มวยนะครับตีมวยนะครับตัดออกหลายคลิปสำหรับน้องเฮงครับ ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่อยู่ต่างประเทศทุกคนครับที่คิดฮอดน้องเฮงๆนะครับมื้อนี้เพิ่นมายามตาคมนะครับ แต่ว่าบังเอิญมื้อนี้ครับว่าสิให้มาประกบกันระหว่างครับ ผู้หนึ่งเว้าไทยนะครับ ผู้หนึ่งเว้าลาวครับมหาหินน้อย ให้แม่บ้านไปเบิ่งแล้วครับคือหมากัดว่าท่านได้ไปเบิ่งอยู่ <laughs> หมากัดแม่พาไปฉีดยา
มาใช้กัน
บ่รู้คือกัน เห็นท่านเห็นสามีไป
สามีถ่ายอยู่เพียง
เออสามีอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยสิมาเดินสายยันแล้วลุงไปกินข้าวปุ้นมาที่
จ้า โอ้เขาบอกแล้วผู้ใหญ่
อยู่นี่ก็มีลาบนก
ผู้ใหญ่มือลือ เพิ่นบอกว่าสายันผู้ใหญ่มือลือมานะ
ลาบนก ลาบนกขอด
ลาบนก ลุงอันนี้นกหยัง
รับนกก่อน อันนี้น่าจะเป็นนก คุมหรือนกกอดนี่ล่ะบ่รู้คือกัน บ่รู้
เฮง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 
เศร้าขาสัตว์แล้ว
โอ้ยคือมาสัตว์ยังหนักเนาะ
จ้างเขาขาจ้างเขาขาจ้างเขาขา
ขาแต่ของ
เอาหัวมันบ่ลุง
กินลาบนกล้ำแจ้ว่า
จิ้มไปแล้ว โอ้สาธุ
ลาบนกแต่แต่
ชอบชอบ
ท่านไปสอยดาวไป
ขาดมาแคนขาดมาแคนบ่มีมาแคน เอามาแคนใส่ตัวหลัง
ครับพระยายเขาเรียนไปสอยดาวไปเด้อไปสอยมาแล้ว
สวยแล้ว
เมื่อนาสิพาย้ายมาดีรัดไปหัวหอยครับพี่น้องครับหัวหอย
เดี๋ยวสิไปก้อยมากินก่อน
เอาก้อยนกดิบเหรอ
อยู่ พักอยู่ตอนนี้พักอยู่ครับ
เอาแล้วก้อยเขียดนะ
โอ้ยเนาะ
โอ้ยแล้ว
นี่ของโปรดเจ้าจำได้อยู่นี่
ดีแล้วดีแล้วครับ
แซ่บ
ของแซ่บ
จะน้อยสิออกไปน้าเหรอครับพี่น้องครับ สิพายสองสาวนี่ไปสอนวะมื่อนี่สิไปสอนวะ
ๆแล้วมาเนี่ยมือใหม่เถอะ มือแรกคนสิลงก่อน
โอ้ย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 
เอาชั่งน้ำหนักลูกชั่งน้ำหนักอ่ะเอาชั่งน้ำหนักมา ชั่งน้ำหนัก
มาแล้วมาแล้วเอ๊บ
บ้านลุงมาบ้านลุง อันนี้เนื้องัวหรือเนื้อหมูเนี่ย
ง่วงง่วง
งัวกับควายมันบ่คือกันเหรอ
เอ๊บเอ๊บเอ๊บ
เจ้าเฮ็ดจังได๋กิน
ก้อยแล้วเนาะ
แต่เนี่ยสดๆเลย ใช้เลือดน้ำติ
มากินก็เอาใส่
มันสบายเลย เนี่ยแซ่บคือเก่าติ
มีเฮียนสั้นก็เอาครับกินเฮียนสั้นก็เอา
น้ำซานผู้ใดล่ะ
เฮียนสั้น อาจารย์คมเกี้ยว
อ๋อเสียงนะ ลูกได้ปะเนี่ยครับเฮงๆครับ
ระวังมันแล่นออกไปวัดน้ำเขาเด้อ
ขึ้นมาข้างบนขึ้นมานั่งข้างบนลูก ขึ้นมานั่งข้างบนครับ ไม่นั่งข้างล่าง
นี่มา เอาบุญผะเหวดบ้านอาจารย์คม ปกติเพิ่นบ่เอาเนื้อเข้าบ้านเพิ่นบ่กินเนื้อ แล้วเมียซื้อเนื้อ วันนี้ว่าลูกว่าหลานสิมา สายัณห์กินชิ้น
เฮงมานี่มา
กินเนื้อเลยจัด
มาหาแม่
ไว้ให้ เฮ้ยเอิบ
เออ
นี่
เออกับพอได้
เฮงๆมาดูซิมาเอิบไหมนี่
ทำไงสุดยอดต้องทำอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
เอิบเอิบเอิบ
แซ่บหลาย
แซ่บอีหลี
สิว่าไปตำเมื่อไหร่
ยังว่าอาจารย์
เออมึงว่าก็รวดก็กินรวด
ไปอยู่กับข้องงานให้อังให้ปลาลูกโป่งก่อน
เป่าลูกโป่ง
ไปดูทุ่งนาไหมไปดูทุ่งนา
ลูกโป่ง
ไปดูทุ่งนาต่าง
ลูกโป่ง
น่ะ
ลูกโป่ง
โอ้ยเพียแท้ๆสดๆเลย
โป่ง ยายไปยายลูกโป่งให้หลานหน่อย
เพียสีอย่าง
เอาลูกโป่งให้เขาหน่อยลูกโป่งยาวๆเอาลูกโป่งยาวๆให้เขาหน่อยลูกโป่งยาวๆอ่ะนะลูกโป่งยาวๆลูกโป่ง
อันนี้โบแมนหรอ
ลูกโป่งยาวๆอ่ะ
เนี่ย
ยาว
มันคนอ่ะ
ลูกโป่งโป่ง
หาหมอสิมาค้นลาบสิเลย
มามามาเอายายลูกทางคุณ เรายาวไปทางคุณ
บ่เฮ็ดหลายดิ
เห็นไหม
แม่กินไหมนี่
มากินจ้ะ
ไม่กินใส่เลือดนะ
ใส่เถอะเขามีหลายอยู่เลือด เจ้ามีหน่อยกินแล้ว โอเค
เออ ใกล้สิแซ่บแล้ว ว้าว ตาผู้เฒ่าตาไล่ครับ หิวแห้ง เห็นเกลือว่ามันผงชูรสเทใส่เครื่องกระปุก น้ำปลาอีก2 ช้อน หัวงอกกับหัวงอกย้อนเกลือนี่นะมัน เข้มไหล เห็นไหม เออ
ใส่อีกไหม
เอาใหม่เอาใหม่ลูก โอ้เก่ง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 โอ้เก่งหลาย
ได้ไปได้คันนี้ละ
เอาอีกเอาอีกเก่งแล้ว
วันนี้แล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วสองอันพอแล้วลูกพอแล้ว
เอาเก่งแล้วเอาอีกเอาอีก
สองอันพอแล้ว
เอาละสีสัน มีพริกสดเนาะ เอา ผู้ใดอยากหัวงอกมากินน้ำข่อย กิน เฮ็ดแต่แซ่บเพิ่นเอางัวเขาเจ้าขา งัวตลาดงัวเขาเจ้า อีกเอา
แม่ป้าป้าป้า
ตาผมมาแม่อาจารย์
แม่อาจารย์
มาแม่อาจารย์
เอาปลาเสียบ
กินกินกินแล้ว นี่เก้าอี้นี่เก้าอี้
เจ็บคอเจ็บคอ
เอาอย่างนี้วะเก้าอี้นี่ไหม
นี่ละนี่ละ
นั่งนั่งลงนั่งลง
อยู่ใส่เนี้ยนะ
แล้วพี่น้องกินข้าวน้ำกันมาที่นี่อันนี้ลาบนกครับทั้งคนลาบเนื้อ ขอบคุณ
เอิ้นแจ็คสิเอิ้นเราไหนกันเราก็เหลียวมา
กิน
แล้วเดี๋ยวมากับพ่อครัวเอาไปยังได้
กินแล้วเจ้าเอาแล้ว
ได้ถ้วยนึงเต็มๆไปเลย
ป้ากินข้าว ป้า ข้าว
ครับ
ของกำก่อนตั้งนั่น ก็อยากไปสอยดาวกันเด้อไปเล่นไหมไปไหม
อาดิมือกันนะ
ไปไหมเนี่ยไปสิอยู่ใกล้ๆเนี่ย
ไปไป
เดี๋ยวไปพ่อแม่
หยุดแม่รอแม่ก่อนลูก
ไปพ่อแม่ไปพ่อแม่ มันไปเอาของเล่น ไปมันพออุ้มเอาได้อัน อุ้มเอาแพงที่สุดเลย
มันกระโดดมันร้อนลูกแป๊บนึงก่อนนะเราพ่อกินข้าวก่อนนะโอเคไหม พร้อมกันค่อยสนุก
ไอ้บอกว่ามันแข็งไง ตรงไหนดีล่ะ
ไม่เล่นประตูลูกจะมาเล่นประตูอยู่นี่
ไป สำหรับนก นี่พันเอง
เอา ไปเล่นอะไร ดื้อแม่งเถอะนี่ ลูกที่ไหนเอาไหน
ใส่หูคือเอาเลยดิ
เจ้าพ่อดาว พูดเปล่าว่า
ฝากไปหาปูเนี่ย ปูเพชร
อ๋อ
หาเพิ่นตลอดเด้
เบิ่งชูคลิปเด้
ฮอดแล้ว
กินฮอดกินฮอดคือกัน อาจารย์
ปูเพชรหากี
ผู้เพชรหาจี ได้งวดได้โอ้ได้งวดไหน ได้ตัวไหนน้องงวดนี่
เบิ่งบอลนี่เบิ่งเรื่องในบอลนี่
เนี่ย
หาเลขบ่ได้อ่ะ
งวดบางหัน
หาได้อยู่นะ
บอกเขา
พยายามเพิ่นอยู่พยายามเพิ่นอยู่ท่านมีเวลา
บอกเขาไปเขาไปซื้อพระองค์ใหญ่มาถวายนะ ถือหลายเนาะ
เนี่ยแต่คนถือเพราะว่าเขาเจ้าไปสูตรน้ำมนต์ เพิ่นหยาดเทียนลงเพิ่นก็เห็นเลขว่าซั่น เรื่องของเพิ่น ค่ะ
คือว่ากินเขา
บ่หยังเราสูตรอิ่มมาหลายปีแล้ว
แต่เมื่อกินไปนางเที่ยงบ่อย่างนู้น
งานเราเหงา
เอาหลายได้บัด
เอาไว้เราท่านโทรหาลูกชายอยู่ วัน ไปแล้วโทรหาหัวหน้ากัน ลูกน้องไปแล้วลูกน้องไปวัดไปเต้นหน้าห้านแล้ว โทรหาหัวหน้ากันมึง เขาว่าเจ้าสิมาถึงวันเนี่ยลุงเลย ว่าเนี่ยเขาไปใส่สายยังอยู่ว่า เลือด
แสดงว่าพระเจ้าข่าในบ้านนี่
ไม่รู้เลย นายขาในบ้านนี่แหละ
เบิ่งเรียกแล้วหู ของแท้ๆเลยนะ